สุดจะทนจ๊ะจ๋า แฉแชทเด็กสิบห้าอวดของลับพูดจาคุกคาม โดนเด็กสิบห้าคุกคามจนเกินจะทนต้องแฉแชท สำหรับนักแสดงสาวจ๊ะจ๋าพิมรตา ล่าสุดเธอได้ออกมาโพสต์แคปชั่นพร้อมทั้งแนบแชทที่คุยกับเด็กด้วยว่า เอาจริงคนพวกนี้น่าสงสารนะคะ ว่ากันตรงๆเขาก็เป็นมนุษย์แบบเรามีหัวใจมีความรู้สึก แต่เหตุผลที่ทำให้เขาส่งอะไรแบบนี้มามันก็คงมีหลายอย่างเกินกว่าที่เราจะเข้าใจ นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เจอหรอกค่ะ เมื่อก่อนเคยทั้งด่า ปรับกับเงียบใส่แต่ก็เหมือนยิ่งกระตุ้นให้เขาทำมากขึ้น ลบแล้วบล็อกแล้วก็มีมาอีกเรื่อยๆ ครั้งนี้จ๋าเลยคิดว่าลองใช้ความเมตตาตอบโต้เขาดูสิ อาจจะดูโลกสวยนะ แต่มันอาจจะแตกต่างจากคนอื่น แล้วกระตุกใจเขาให้หยุดคิดได้บ้าง เอิมเขาหยุดค่ะ เขาขอโทษแต่ก็ไม่รู้ว่าจะไปทำกับคนอื่นต่อไหม แต่ถ้าสิ่งที่จ๋าทำไปมันอาจจะทำให้เขาคิดได้ไม่ทำอีก มันก็จะดีกับผู้หญิงอีกหลายๆคนรวมถึงตัวเขาเองด้วย เอามาแชร์ค่ะ ว่าครั้งหนึ่งเคยรับมือกับความหยาบคายด้วยดอกไม้แทนการหักหลัง หรือโยนหินกลับไป